สบายดีพี่น้อง คลิปนี้มาพบกับอ่าสอง พี เอ็น เอ็กซ์ Channel เนาะ อ่าในคลิปนี้คอยกะจะฝา ทุกคน อ่าไปเบิ่งถ้ำเนาะไปเบิ่งถ้ำอ่าตอนนี้คอยกะอยู่ที่อ่ะเมืองกวนแขวงหัวพันเนาะ อ่าในคลิปก่อนหันคอยได้ฝาทุกคนไป อ่าซอกสำรวจถ้ำเนาะแต่ว่า อ่าไปบ่ถึกทางไปผิดทางเนาะ แต่ว่าตอนคอยกลับมาเนาะคอยไปตอนนั้นมันไปทางนั้นเนาะ แล้วเวลาคอยกลับมาเนาะคอยกลับมาคอยก็เห็นทางอยู่ทางด้านล้มพุ่นคอยไปผิดทางถือว่าเนาะ แต่ว่ามื้อนี้คอยก็กลับมาอีกเทื่อนึงเนาะคอยสิพาทุกคน อ่าไปเบิ่งถ้ำเนาะซึ่งถ้ำก็คืออยู่ทางอ่า ลานหลุมนี่เนาะอยู่สุดฝูตีนฝูพุ่น เดี๋ยวคอยจะอ่าฝาทุกคน ไปเลาะเบิ่งเนาะเดี๋ยวคอยก็เลยเตรียมมาไฟซ้ายมาเนาะ เดี๋ยวเราสิเข้าไปในถ้ำเบิ่ง อ่าตอนนี้เราไปกันเลยเนาะ ทางนี้ก็ ค่อนข้างสั่นเนาะแต่ก็ พอได้อยู่ส่ำนี้ อ่าตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ถ้ำเลยเนาะแล้วเราได้มาฮอดถ้ำแล้ว อ่าอันนี้ก็ ยังบ่ทันได้มาจากเถือเนาะ ยังบ่ทันได้มาจากเถือ เดี๋ยวจะอ่า ฝ่าอ่าไปชมทางในมันเนาะเดี๋ยวค่อย อ่าเก็บอุปกรณ์ก่อน อ่าอันนี้จะเป็นอ่าบอนเขาเจ้ามาลังลังไฟใช่เนาะมาก่อไฟใช่ ธงนี่คอยจิปะไว้แถวนี้ก่อนเนาะเดี๋ยว ตอนกลับมาจะ มาเอาเนาะ คอยได้เตรียมไฟอ่าสปอตไลท์มาเนาะ ไปเบิ่งพร้อมกันเลยนี่ อ่านี่เป็นหอยก่อกองไฟเนาะ อยู่ฟ้า ฟ้าถ้ำเนี่ยฟ้าฝรั่งถ้ำนี่มีอัน เข้ามาเขียนตัวหนังสือใส่หมดเนาะ มันยังมีทางไปอยู่เนาะแถวนั้นเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยเข้ามานับเอากองแป๊บหนึ่ง คอยจะพยายามจับกองบ่ให้มันสั่นเกินไปเนาะ เดี๋ยวจะบินหัว แถวนี้มัน คือมันมีทางไปเนาะแถวนี้ มันมีทางน้ำไหลลงทางนั้นเนาะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งเนาะ ลักษณะมันมีทางน้ำไหลลง บนนี้เนาะ เดี๋ยวเขาไปซองเบิ่งเนาะ เขาไปซองเบิ่ง โอ้ย สุดตอนนี้เนาะทางตัน มันมีหอยขึ้นมันมีทางขึ้นไปเนาะแต่ว่า ขึ้นบ่ได้เนาะวันนี้ เลี้ยวออกไปเนาะออกไป อันนี้ก็เป็นโฝงหนึ่งเนาะเป็นโฝง แต่มันสุดอยู่บนนี้ เบิ่งหอยอะฟ้าฝนังถามเนาะแต่ว่า มีหอยขี้เทียนเต็มไปหมดเลย นี่มาเบิ่งหูตัวนี้เนาะ บ่ว่าคืนใดเลยบ่ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งทางไหนเนาะมันจะมีทางไปเนี่ย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะไปหลายส่ำใดเนาะ โอ้กว้าง พี่น้อง กว้างสมควรพี่น้อง เดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้โอ้เดี๋ยวเด้อ สิให้เบิ่งเนาะมันมี ทางลงอยู่วันนี้ มันมีทางไปเนาะ แต่ว่าจังได๋กลับมาเดี๋ยวสิเข้าไป สิตั้งกล้องไป ขอตั้งกล้องแป๊บหนึงเนาะ เดี๋ยวค่อยสิ ย่างเลาะไปเบิ่งเนาะ อันนี้เป็นหอย รังไฟเนาะหอยรังไฟหอยก่อหอยก่อไฟเนาะ มีคนมานอนอยู่เนาะถ้ำนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันได้เนาะ อุ้ย เกือบล้มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปให้สุดเนาะ ไปให้สุดถ้ำ เบิ่ง ทุกคนเบิ่งหินย้อยอยู่ทางเทิงเนาะ เดี๋ยวย่างไปจนสุดแล้วเนาะ ยังบ่ทันสุดเนาะ อันนี้เป็นห้องโถงเนาะ ห้องโถง แต่สุดอยู่วันนี้ อันนี้ลักษณะมันจะเป็น เป็นเหวเนาะเป็นหลุมเป็นหลุมเลิกลงไป อยู่วันนั้นมันยังมีหลุมเนาะเดี๋ยวเราไปส่องกันบ้าง ไปส่องเบิ่งกันเลย นี่ มันจะเป็นโฟงเนาะเป็นโฟง บ่ฮู้ว่าลงไหลหรือบ่ เดี๋ยวค่อยสิ แย่กองลงเนาะเดี๋ยวค่อยสิแย่กองลง มันจะเป็นโฟง มันจะสุดวันนี้เนาะมันบ่มีทางไปต่อแล้ว สุดแล้วเนาะ สุดแล้ว เบิ่งหินนี่ลักษณะคือ หินปูนไหมเนาะ ถ้ำนี่บ่มีบ่มีเกียร์เนาะบ่มีเจีย มันสุดอยู่วันนี้ได้เนาะ มืด มืดตึ๊บเลย แถวนี้มันก็เป็นโฟงเนาะเป็นโฟง มันจะบ่ลึกปานใดเนาะ เดี๋ยวสิกลับออกไปเนาะเพราะว่า เรามาสุดทางแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งอยู่เทิงนี้เบิ่งเนาะ อันนี้มันเป็นคุ้มเนาะมันเป็นคุ้ม โอ้ สุดแล้วเนาะทุกคน ยังเนาะยังยัง ยังไม่สุดนะ เบิ่งหินตามฟืน ฟืนมันจะเป็นลักษณะนี้เนาะ เบิ่งทางเทิงนี่โอ้ยสวยงาม งามเนาะ อยู่นี่มีขวด ขวดเหล้าเนาะ ขวดพลาสติก เอามันมีกิ่งไม้ทางเทิงเนาะ คนเอามาใส่บ่หรือว่าอะไร ทางนั้น ทางนั้นก็สุดแล้วเนาะ เข้ามาทางนั้นกี่นี่ เสียงของปากมันจะกองเนาะ หลังเสียงกอง มันน่าจะสุดแล้วแหละ โอ้มีเกียร์ เกียร์ ตัวเจียเนาะ โอ้มันมีทางไปทางเทิงได้ทุกคน ทุกคนครับ มันมีทางนี้ไปอีก มันมีโฟงเนาะ แถวนี้มันมีโฟง เป็นโฟงเนาะ ลักษณะมันเป็นแฟนหินเนาะอันนี้ เป็นแฟนหินแล้วก็เป็นโพรงอยู่ทาง ทางหลุมนี่ กว้าง มันมีเสียงเลยเนาะ เบิ่งลักษณะก้อนหินตัวนี้ทุกคน เดี๋ยวกลับออกไปนะทุกคน โอ้ เกือบ เกือบลืมทางออก เมื่อกี้เรามาทางนี้เนาะ ลักษณะมีน้ำเนาะ มีน้ำ น้ำย้อย นี่ก็มีเจีย มีคนมาขีดเขียนหนังสือเต็มเลยเนาะ ตอนนี้เราก็ออกมาฮอดปากถ้ำแล้ว คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะ ก็ถ้ำนี่ก็บ่ได้ลึกปานใดเนาะ แต่ว่า ทางในมันจะ เป็นโถงเนาะ แต่ว่าบ่ใหญ่ปานใด คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้เนาะ ถ้าว่า มักคลิปในการ สำรวจหรือว่าเดินป่าเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เนาะ ในคลิปหน้าก็ ข้อยคิดว่าข้อยจะไปนอนในป่าคนเดียวเนาะ ข้อยสิไปนอนในป่าคนเดียว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะ กดกระดิ่งกระดิ่งแจ้งเตือน โอเคเนาะวันนี้เราจะเดินทาง เดินทางกลับเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอ่ะทางนอกถ้ำเนาะข้อยว่าสิปิดคลิปแล้ว ลักษณะถ้ำมันจะอยู่แบบนี้เนาะมันจะอยู่แบบนี้ถ้ำมันจะเข้าไปทางในนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นปากถ้ำเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ บรรยากาศทางนอกถ้ำเนาะเดี๋ยวข้อยสิเล่าให้ฟังเนาะว่าข้อยเข้าไปถ้ำเมื่อกี้นี่ขอเซากินน้ำแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะกลับเนาะข้อยก็สิเล่าตอนที่ข้อยเข้าไปในถ้ำนะเมื่อกี้นี่เนาะตอนที่ข้อยเข้าไปอ่ะสุดถ้ำหั้นเนาะข้อยได้ยินเสียง เดี๋ยวข้อยกินน้ำแป๊บหนึ่งเนาะถ้ำมันจะอยู่แถวนั้นเนาะตอนของเขาว่าเขาทางนั้นดุมเนี่ยข้อยสิเล่าตอนที่ข้อยเข้าไปถ้ำอ่าตอนข้อยเข้าไปสุดถ้ำอะเนาะข้อยได้ยินเสียงอ่าลักษณะ มันมีเสียงอ่ะข้อยได้ยินเสียงแปลกๆหน่อยนึงเนาะมันมีเสียงดัง ลักษณะคือคนถิ่มคนถิ่มไม้เนาะแล้วข้อยก็เลี้ยวขึ้นไปทางเทิงก็บ่มีหยังเนาะแต่ว่ามันบึดนึงมันมีลักษณะเสียงคือคนถิ่มถิ่มหินเนาะถิ่มหินใส่อันทางนอกถ้ำหั้นนะก็บ่ฮู้มันได้ยินแนวใดเนาะเพราะว่าข้อยอยู่ในถ้ำลักษณะมันมีเสียงอ่ะเอาหินทุบใส่อันทางเทิงถ้ำเนาะเดี๋ยวข้อยก็อยู่ทางด้านลุ่มมันกำลังตุบข้อยก็ได้ฟ้าวออกมาเนาะแต่ว่าถ้ำมันก็สุดอยู่บ่อนนั้นแหละถ้ำมันก็จะสุดอยู่บ่อนนั้นแต่ว่าข้อยได้ยินเสียงหั้นข้อยก็ฟ้าวออกมาเนาะข้อยคิดว่ามีคนอยู่ทางด้านนอกพี่ทางด้านนอกถ้ำพี่แต่ว่าข้อยมานั่งอยู่บ่อนนี้เนาะข้อยก็สังเกตเบิ่งเนาะก็บ่เห็นมีคนเนาะแถวนี้ก็บ่ฮู้ว่ามันมีเสียงมาได้แนวใดเนาะว่าจะปิดคลิปแต่ในถ้ำพุ่นแต่ว่ามานั่งฟักอยู่วันนี้ก็ก็เลยเล่าเนาะ